สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ก็สิพามาทำบุญนะครับเนาะวันนี้สิพามาทำบุญ วันหยุดนะครับ นี่มื้อนี้ก็สิมาวัด ถ้ำคูหาสวรรค์นะครับเนาะอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ ของใหญ่จุดเช็คอินของเพิ่นนะครับเนาะ ครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ก็จะเป็นวัดเก่าแก่นะครับ มาตั้งแต่สมัยหลาย จะเป็นหลายร้อยปีนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผู้คนนิยมมากราบไหว้กันครับผม ครับสถานที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับประจำอำเภอโขงเจียมนะครับนอกจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ก็จะเป็นวิหารครับเป็นสีขาวนะครับเนาะ ครับบริเวณโดยรอบลมลื่นนะครับ หามาพักผ่อนหามาทำบุญครับผมเป็นยังไงก็ไปเบิ่งกันครับ ครับการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับเนาะภายในวัดก็มีบริการอำนวยความสะดวกครบครันนะครับเนาะมีห้องน้ำนะครับบริการนะครับเนาะ แล้วก็มี ร้านค้าร้านจำหน่ายสินค้านะครับ
ครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องนะครับนอกกระไทยให้เบิ่งบ่ครบถ้วนครับเพราะว่ามีมื้อนี้มีร้านหน่อยมานำครับอันนี้ก็สิเป็นบริเวณถ้ำเนาะครับอยู่ลานดะลานอยู่ด้านล่างนะครับเนาะที่ลงมาลงบันไดลงมาแล้วเนาะครับเนาะก็สิมีพระพุทธรูปนะครับเนาะให้ ผู้ที่มีศรัทธานะครับไปกราบไหว้นะครับเนาะในวัดในถ้ำคูหาสวรรค์นะครับครับเอ่อประวัติย่อๆนะครับเนาะของวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับเนาะก็ก่อสร้างโดยหลวงปู่คำคนิงจุลมณีนะครับเนาะตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วครับแต่ร่างกายของท่านบ่เน่าเปื่อยนะครับเนาะยังเก็บรักษาไว้ที่วัดครับ ครับสำหรับไปประชาชนนะครับพุทธศาสนิกชนครับไปเที่ยวแล้วก็ไปกราบไหว้นะครับเนาะขอพรนะครับ ครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับเนาะก็เป็นมีของใหญ่เป็นสัญลักษณ์เนาะครับของใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนอกจากเป็นก็เป็นจุดชมวิว แม่น้ำโขงนะครับเนาะมองไปขามมองขามแม่น้ำโขงไปก็สิเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนาะสปปลาวครับวิวสวยงามครับนี่ก็สิเป็นบริเวณถ้ำนะครับเนาะด้านล่าง ของวัดนะครับเนาะที่สถานที่ก็สะอาดโอโถงครับ ไปกราบประชาชนก็ไปกราบไหว้กันครับ ไปทำบุญในวันหยุดกันครับวันนี้ ครับการถ่ายทำก็สิบ่ครบถ้วนนะครับเนาะสถานที่อาจสิบ่ครบถ้วนเพราะมื้อนี้มีร้านหน่อยมานำครับ ก็สิฉุกละหุกครับผม ครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์ก็เป็นวัดประจำอำเภอโขงเจียมนะครับเนาะจังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีของใหญ่เป็นสัญลักษณ์นะครับของใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่คำคนิงจุลมณีนะครับเป็นผู้สร้างครับ ครับ คลิปนี้ก็ เอามาฝากมาตอนพ่อแม่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะผู้ใดมีโอกาสก็แวะไปเที่ยวได้ครับอำเภอโขงเจียมนะครับแม่น้ำสองสีครับผมแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดอุบลราชธานีอีกแห่งหนึ่งครับครับก็เป็นจุดชมวิวริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับนอกมองข้ามแม่น้ำโขงไปก็สิเป็นประเทศเพื่อนบ้านครับสปปลาวครับ สำหรับคลิปนี้ก็มากกับกดไลค์กดแชร์ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนครับ ก็ขอให้โชคให้หมานนะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ